สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่วันใหม่ไทย พี บี เอส ยี่สิบเอ็ด มกราคม เปิดมุมมองข่าวให้คุณผู้ชมรู้เท่าทันทุกสถานการณ์ค่ะ
และมองไปข้างหน้ากับทิศทางข่าวที่จะเกิดขึ้นในวันใหม่ไทย พี บี เอส ครับ กองทัพเสื้อกาวและบุคลากรทางการแพทย์ประกาศจุดยืนเคียงข้างกปปส.ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งขณะที่แปดคณบดีโรงเรียนแพทย์ร้องรัฐยุติบทบาท
คือทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่รับผิดชอบ ซึ่งหมอทั้งหลายเนี่ยไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
ชาวนาทั่วประเทศเดินหน้ากดดันรัฐบาลจ่ายเงินจำนำข้าวจับตารัฐบาลหารือกกต.ขอกู้เงิน หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาท กกต.เร่งหาทางออกไร้ผู้สมัคร ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้งใน แปด จังหวัดภาคใต้วันนี้ มองข้ามช็อตฉากการเมืองหลังเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์เงินที่รัฐบาลจะต้องจ่ายในโครงการรับจำนำข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับนายยรรยงพวงราชรักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังคงยืนยันจนถึงขณะนี้ว่าจะไม่เบี้ยวจ่ายเงินให้กับเกษตรกรอย่างแน่นอนแต่ว่าขั้นตอนการหาเงินยังต้องติดขัดเพราะว่ามีการยุบสภาและก็อยู่ระหว่างการขอความเห็นจากกกต.นะครับ
ก็เลยทำให้ นายยันยงนะคะฝากไปถึงสหภาพแรงงานของธกสว่าเวลานี้ควรจะต้องออกมาช่วยเหลือเกษตรกรก่อนนะคะแต่ทางสหภาพของธกสก็ยืนยันว่าจะไม่นำเงินฝากของลูกค้าไปใช้ในโครงการรับจำนำข้าวอย่างแน่นอนและหากยังมีการเดินหน้าแนวคิดนี้พวกเขาก็จะยกระดับการชุมนุมค่ะติดตามรายละเอียดจากคุณนันทินีในช่วงปากท้องค่ะ
ถ้าคณะกรรมการของธกสยืนยันจะใช้สภาพคล่องในการจ่ายค่าจำนำข้าวสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธกสก็จะยกระดับการชุมนุมอย่างที่คุณภาวดีกับคุณวราวิทย์บอกไปนะคะอย่างเช่นการชุมนุมเพื่อขับไล่คณะกรรมการและผู้บริหารของธกสแต่ก็จะมีการแสดงอารยะขัดขืนด้วยนะคะแต่ก็ยืนยันค่ะว่าจะไม่มีการหยุดงานค่ะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศการรวมตัวกันของพนักงานธกสนะคะหลายร้อยคนเลยทีเดียวค่ะที่แต่งชุดดำบริเวณสำนักงานใหญ่เมื่อวานนี้นะคะ การออกมาของพวกเขาก็เพื่อย้ำจุดยืนคัดค้านการไม่นำเงินฝากของลูกค้าไปใช้ในโครงการรับจำนำข้าวรอบล่าสุดค่ะ ด้านประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธกสบอกว่ารู้สึกเห็นใจเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินจากการจำนำข้าวนะคะแต่ก็ไม่สามารถนำสภาพคล่องของธนาคารออกมาใช้ได้โดยการจ่ายเงินค่าจำนำข้าวต้องใช้เงินจากการระบายข้าวและเงินที่รัฐบาลจัดหามาให้เท่านั้นค่ะ
ลูกหลานทั้งหลาย ขอประกาศ ต่อหน้าอาจารย์ว่า จะ
สภาพคล่องนั้นหรือเงินฝากนั้นนะครับเป็นส่วนที่ถูกกำหนดโดย ธนาคารแห่งประเทศไทยและก็ควบคุมดูแลโดยกระทรวงการคลัง นะครับเราก็ต้องดำรงไว้ประมาณสัก หกหมื่น ล้านเป็นสภาพคล่องปกติ ถือว่าขั้นต่ำแล้วนะครับ อีก แปดหมื่น กว่าล้านไว้สำหรับพี่น้องที่ใช้บริการสินเชื่อนะครับที่เป็นสินเชื่อ การผลิตในหลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยปอมันวัวควายก็ตามแต่นะครับ ส่วนที่เหลือก็คือพี่น้องผู้ใช้บริการฝากเงินที่เราเรียกว่าเงินฝากออมทรัพย์ทวีสิน
ขณะที่การประชุมคณะกรรมการของธกสที่กำหนดไว้ช่วงประมาณบ่ายสองเมื่อวานนี้ก็ต้องยกเลิกไปนะคะเนื่องจากไม่ครบไม่ครบองค์ประชุมเพราะเดินทางเข้ามาไม่ได้ค่ะ
ขอรับรองกับพี่น้องนะครับว่าวันนี้ไม่มีวาระเรื่องเอาเงินของธกสไปจ่ายเงินจำนำข้าวแต่อย่างใดครับ เราได้เอาเข้าที่ประชุมอนุที่ปรึกษากฎหมายทุกขั้นตอนแล้วนะครับว่าจะเอาเงินธกสออกไปโดยพนักงานโดยที่ยังไม่ชอบด้วยกฎหมายนี้เรายังออกทำทำเอาเงินออกไปไม่ได้เด็ดขาดครับ
การออกมาคัดค้านของสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธกสและระบุว่ารัฐบาลต้องมีมติคณะรัฐมนตรีรองรับการจ่ายเงินนายยันยงบอกว่าเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารนะคะและหากจะให้ออกมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวก็อาจถูกมองว่าเป็นเรื่องการเมือง
คือท่านอย่ามาคิดแทนฝ่ายบริหารเขาให้ฝ่ายบริหารเขาคิด สหภาพธกสควรจะคิดว่า หนึ่งรายได้ของธกสก็มาจากชาวนาเยอะแยะนะครับในยามที่เขาเดือดร้อน ก็ควรจะไปช่วยเขา อันนี้คือคำฝากของผมนะครับ
นายยันยงยังได้ฝากถึงธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยด้วยนะคะว่ารัฐบาลอาจมีความจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือค่ะไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของภาคเอกชนต่อโครงการรับจำนำข้าวนะคะเมื่อวานนี้องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันก็ได้มีการเรียกร้องให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบหลังจากที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชออกมาระบุว่าการขายข้าวแบบ จี ทู จี หรือว่ารัฐต่อรัฐให้กับจีนไม่มีจริงค่ะ
จะต้องแสดงความรับผิดชอบในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ ที่อาจจะมีประเด็นละเลยปล่อยให้เกิดการทุจริตขึ้นอีก ทั้งต้องรับทั้งต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งต่อชาวนาและประเทศ โดยไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบหรืออ้างเหตุความอ้างเหตุปัดความรับผิดชอบ
ในวันนี้เวลา สิบนาฬิกานะคะ นายกิติรัตน์ ณ ระนอง รักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะเข้าไปชี้แจงถึงความจำเป็นในการค้ำประกันเงินกู้ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทกับกกต.ค่ะ ซึ่งก็ต้องติดตามกันนะคะว่าจะมีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างไรค่ะ คุณภาวดีคุณวราวิทย์ค่ะ
ขอบคุณคุณนันทินีนะคะ